สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pick a Card ในหัวข้อภาพลักษณ์ของคุณทางโซเชียลเป็นอย่างไรนะคะ ด้านหน้ามีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบ คุณสามารถเลือกจากไพ่หรือสิ่งของด้านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ โดยกองที่ 1 อยู่ด้านซ้ายมือเป็นเข็มกลัดผู้หญิงผมสีทองเขียนว่า Good Vibes Only กองที่ 2 นะคะ เป็นเข็มกลัดแมลงตัวน้อยนอนบนดวงจันทร์ กองที่ 3 เป็นพวงกุญแจน้องควายยืนอยู่หน้ารถสปอร์ตสีแดง ให้คุณเลือกกองไพ่ที่รู้สึกชอบ 1 กอง แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่ 1 กันเลยค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ใบแรกได้ Seven of Cups 7 ถ้วยนะคะ เป็นเรื่องของทางเลือก ในรูปเป็นถ้วย 7 ใบใส่ซูชิหลากหลายแบบนะคะ ทำให้คนที่ชอบทานซูชิเลือกไม่ถูกนะคะ ว่าจะทานถ้วยใบไหนก่อนดี ใบที่ 2 ได้ The Magician นะคะ เป็นผู้วิเศษนะคะ กำลังร่ายมนต์คาถานะคะ เสกสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้น ใบที่ 3 ได้ The Lovers นะคะ ความรักนะคะทำให้คนสองคนที่แตกต่างกันนั้น สามารถมาอยู่ร่วมกันได้นะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะ ของคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ดูเป็นคนเก่งมีความสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนใจดีนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีทางเลือกนะคะในชีวิตนะคะเช่นในเรื่องของการงานเนี่ยก็ดูว่าเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะมาร่วมงานด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ดูว่าน่าจะมีคนที่อยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากจะทำความรู้จักนะคะ อยากจะมาเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร อยากจะมาเป็นแฟนนะคะ แล้วก็ภาพลักษณ์นะคะ ในบางคนเนี่ยก็ดูเป็นนักสะสมนะคะ ในการที่จะสะสมคอลเลกชันในสิ่งที่ตนเองชอบนะคะต่อมานะคะ ได้ไพ่เทพเอียรอสกับคู่รักคือนางไซคีนะคะ เทพเอียรอสหรือว่าเทพคิวปิดนั่นเองนะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะ ของคนที่เลือกกองที่1เนี่ยดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ เพราะว่าเทพเอียรอสกับนางไซคีเนี่ยเป็นคู่รักที่หน้าตาดีแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ต่อมา ได้ Banish นะคะ อันนี้เป็นภาพนะคะประเพณีนะคะทางยุโรปตะวันออกนะคะ ที่เขาจะมีการขับไล่ฤดูหนาวนะคะ โดยการเผาตุ๊กตานะคะ แล้วก็ลอยน้ำนะคะ เหมือนกับขับไล่ฤดูหนาวให้ออกไปนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิเข้ามา ภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่1นั้น จะดูเป็นคนที่รู้จักนะคะ วิธีในการขจัดพลังงานด้านลบนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะดึงดูดพลังงานด้านบวกเข้ามาหาตนเองนะคะ ต่อมา ได้เบอร์ 22 นะคะ Wisdom นะคะ เป็นรูปผู้หญิงนะคะ ที่อยู่บนเรือนะคะ แล้วก็เหมือนเธอนั้นปีนขึ้นไปบนกองหนังสือนะคะ แล้วก็เอื้อมมือไปที่ ท้องฟ้านะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่1เนี่ย ดูเป็นคนที่ ชอบ ศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะคะ ต่อมานะคะได้เบอร์ 6 contract นะคะ ในรูปเนี่ยเป็นด้านหลังเป็นกระดาษสัญญานะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นผู้หญิงมีผ้าผูกที่ตานะคะกำลังถือตาชั่งนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนไพ่ justice ไพ่ความยุติธรรมนะคะ และด้านหน้าก็ยังมีกองหนังสืออยู่เช่นเคยนะคะ ก็เป็นการเน้นย้ำนะคะว่าภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่1นะคะ เป็นคนที่ดูชอบศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นคนที่ พัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีความยุติธรรม ดูเป็นคนที่รักษาคำพูดนะคะ รักษาสัญญา แล้วก็ดูเป็นคนที่ เป็นหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้ เป็นหุ้นส่วนที่ เชื่อถือได้ เป็นหุ้นส่วนที่จะสามารถช่วยเหลือ พัฒนาไปด้วยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนการงาน หุ้นส่วนธุรกิจนะคะ ภาพลักษณ์คือเป็นหุ้นส่วนที่ เขาเรียกนะคะ ถ้าใครได้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบสบายใจนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ดูภาพลักษณ์คืออย่างที่บอกนะคะ เป็นคนดูเป็นคนไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่ศึกษาหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ยุติธรรม ต่อมานะคะ ได้ไพ่คอสมอสนะคะ จักรวาล ภาพลักษณ์คือเป็นน้องแมวอย่างก่อนนะคะ น้องแมวเนี่ยมีสัญลักษณ์เป็นดวงจันทร์ที่หน้าผากนะคะ ข้างแรมไปจนถึงข้างขึ้นจนเป็นพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็ด้านหลังเป็นดวงดาวนะคะ ในระบบสุริยะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลเนี่ยดูเป็นคน อ่อนโยน เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะคะ ก่อนที่จะ ลงมือทำสิ่งใดนะคะ จะคิดนะคะ ให้รอบด้านนะคะ เหมือนกับคำนึงนะคะ ถึง ผลกระทบต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นนะคะ เหมือนกับระบบสุริยะจักรวาลที่ดวงดาวนั้นมีความเชื่อมโยงต่อกันนั่นเองนะคะ ต่อมา คนที่เลือกกองที่1นะคะ ได้ ดาวจูปิเตอร์นะคะ หรือดาวพฤหัส growth การเติบโตนะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะ ก็ออกมาเน้นย้ำนะคะว่าดูเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้นะคะ การพัฒนา แล้วก็ ดูเป็นคนที่ มีพลังงานด้านบวกนะคะดูเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นดูเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็ดูเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะคะ และก็ได้ไพ่นะคะภาพลักษณ์นะคะทางโซเชียลดูเป็นคนใจดีนะคะ สุดท้ายนะคะได้คนที่เลือกกองที่1ได้เทพีวิกตอเรียนะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะก็ดูเป็น คนที่ได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จนะคะ ดังนั้นนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคนที่เลือกกองที่1นะคะสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่2กันค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียล ใบแรกนะคะได้ Three of Cups 3 ถ้วยนะคะเป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะกำลัง ถือถ้วยเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ ต่อมานะคะ ใบที่2ได้เป็น1ถ้วยนะคะเป็นรูปมือนะคะที่ยื่นออกมาจากก้อนเมฆนะคะถือแก้วน้ำที่มีน้ำล้นออกมานะคะ ภาพอันนี้เป็นภาพลักษณ์ของความรักนะคะ ความเมตตานะคะ ต่อมาได้2ดาบนะคะเป็นตัวการ์ตูนที่หลับตานะคะแล้วก็เหมือนกำลังใช้ความคิดนะคะว่าจะเลือกทางไหนดีนะคะ เพราะว่าทางสองทางเนี่ยอาจจะมีคุณค่าสำหรับตัวการ์ตูนตัวนี้เท่าๆกันนะคะทำให้เลือกยากนะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่2นะคะดูเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะเป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ดูเป็นคนที่ใจดีนะคะมีเมตตาต่อผู้อื่น แล้วก็ ดูเป็นคนที่ เป็นสายประนีประนอมนะคะ เวลาที่มีความขัดแย้งเนี่ยดูเป็นแบบพยายามหาทางให้ความขัดแย้งเนี่ยมันจบลงด้วยการพบกันครึ่งทางนะคะ และ อีกในหนึ่งนะคะก็สามารถตีความได้ว่านะคะ คนที่เลือกกองที่2เนี่ยดูเป็นคนที่อาจจะรักพี่เสียดายน้องนะคะในกรณีที่ ทางเลือกทั้งสองทางเนี่ยมันดูมีคุณค่าสำหรับคนที่เลือกกองที่2เท่าๆกันนะคะ ต่อมานะคะ ได้ไพ่เป็นรูปผู้หญิงก้าวออกมาจากเปลือกไข่นะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียล นะคะดูเป็นคนที่ ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ มี วุฒิภาวะนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แต่ก็พร้อมที่จะดูเป็นคนที่ จริงๆแล้วอ่อนโยน แต่ว่าพร้อมที่จะเข้มแข็งนะคะ เมื่อ มีเหตุจำเป็นจริงๆนะคะ ที่จะต้องแก้ไขหรือว่าที่จะต้องจัดการนะคะ ก็พร้อมที่จะเข้มแข็ง นะคะ แต่โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยภาพลักษณ์ก็คือดูเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แต่ก็ถ้ามีอะไรอย่างที่บอกก็พร้อมที่จะออกมาจากเปลือกไข่ ที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง แล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ในกรณีที่มัน จำเป็นจริงๆ ที่จะต้อง ใช้ไม้แข็งอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วก็คือจะเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่มีวุฒิภาวะนะคะ ต่อมา ได้ Curse นะคะ เป็น ภาพนะคะ พิธีนะคะ ในการขับไล่คำสาปแช่งทางยุโรปตะวันออกนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าเกิดมีคนนะคะ เหมือนคนในรูปเนี่ยนะคะ ที่มีภาพปิดหน้าเนี่ย โดนคนที่รู้สึกมีคนไม่ชอบเขาแล้วเขาก็สาปแช่งนะคะ ก็จะมีการเรียกแม่หมอนะคะ มาทำพิธีขับไล่คำสาปแช่ง ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะ ของคนที่เลือกกองที่2นั้น อาจจะทำให้ใครบางคนนะคะ รู้สึก อิจฉา รู้สึกไม่พอใจนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 44 นะคะ เป็น supermoon เลยนะคะ attraction แรงดึงดูด เป็นดวงจันทร์ที่เต็มดวงแล้วก็ใหญ่กว่าปกติมากๆนะคะ จึงมีพลังของความดึงดูดเนี่ยสูงมากนะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะ ของคนที่เลือกกองที่2เนี่ยเป็นคนที่ มี เสน่ห์นะคะ มีแรงดึงดูดนะคะ และก็เป็นคนที่ภาพลักษณ์เนี่ยดูเป็นคนที่ มีพลัง จิตนะคะ ที่เข้มแข็งในการที่จะสามารถนะคะ ดึงดูดตามสิ่งที่ตนเองคิดได้นะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ 46 The Thinking Man นะคะ เป็นผู้ชายนะคะ ที่กำลังเหมือนกับวิเคราะห์นะคะ แก้วผลึกใสในมือนะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลเนี่ย ของคนที่เลือกกองที่2เนี่ย ดูเป็นคนที่ คิดละเอียดรอบคอบมากๆนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ พร้อมนะคะ ที่จะเรียนรู้นะคะ เปิดใจรับฟังผู้อื่น แล้วก็ดูเป็นคนที่พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะได้ไพ่วายแจงนะคะเป็นน้องแมวนะคะที่หลงเข้าไปในป่าที่มีเถาวัลย์ที่เป็นเหมือนเถาวัลย์ปีศาจนะคะมีดอกไม้ที่มีฟันแหลมคมนะคะจ้องที่จะมาทำอันตรายน้องแมวนะคะ น้องแมวเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้อง พร้อมป้องกันตัวนะคะโดยการที่สร้างหางที่มีฟันแหลมคมขึ้นมาสร้างหูที่มีฟันแหลมคมขึ้นมานะคะเพื่อที่จะสู้กลับนะคะกรณีที่เถาวัลย์ปีศาจเนี่ยมาทำร้ายดังนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่2นะคะดูเป็นคนที่ ถ้าจำเป็นนะคะเกิดเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเกิดเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะคนที่เลือกกองที่2เนี่ยภาพลักษณ์เนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้นะคะ ต่อมา ได้ไพ่เป็น Cancer นะคะราศีกรกฎนะคะ Sensitive นะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะของคนที่เลือกกองที่2เนี่ย เป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เวลารับฟังผู้อื่นนะคะหรือว่าดูละครอะไรนะคะก็จะเป็นคนที่อินง่ายนะคะเหมือนเข้าไปอยู่ใน ตัวละครตัวนั้นหรือเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ผู้อื่นมาเล่าให้ฟังนะคะ คือก็เลยเป็นดูเป็นคนที่เหมือนอารมณ์เซนซิทีฟนะคะแล้วก็ ภาพลักษณ์เนี่ยดูเป็นคนที่ใจดีนะคะมีความเป็นคุณแม่คุณพ่อที่ใจดีแล้วก็ดูเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่นะคะ ผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังนะคะในการที่จะเยียวยารักษานะคะผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นมีพลังเยียวยารักษาจริงๆนะคะหมายถึงรักษาทางกายหรือว่ารักษาทางใจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้าง บางทีนะคะก็จะเดาใจไม่ถูกนะคะอาจจะพูดอย่างแต่ว่าในใจอาจจะคิดอีกแบบนึงนะคะเป็นคนที่บางทีก็อาจจะเกรงใจนะคะผู้อื่นจนบางทีก็ไม่ได้ พูดสิ่งที่ตัวเองต้องการออกไปนะคะ ต่อมานะคะ ได้ สุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะคะอันนี้เป็นรองสุดท้ายได้เบอร์55นะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลดูเป็นที่ปรึกษานะคะดูเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะมีความ เป็นราศีกรกฎนั่นเองนะคะเป็นคนที่แบบ ใครก็มาคุยด้วยเราจะเหมือนรู้สึกได้รับพลังการเยียวยารักษานะคะจากคนที่เลือกกองที่2นะคะ ต่อมา ได้เทพีไอซิสนะคะ ก็ภาพลักษณ์ทางโซเชียลก็อย่างที่มาออกมาเน้นย้ำนะคะ เป็นคนที่ ภาพลักษณ์ดูเป็นคนที่มีพลังในการเยียวยารักษา จิตใจนะคะรักษาบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็น ภาพลักษณ์ก็คืออาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับการเยียวยารักษาด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่รับฟังผู้อื่นนะคะให้ผู้อื่นสบายใจได้ด้วยปลอบใจได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะคนที่เลือกกองที่2นี้พิเศษนะคะได้เทพีองค์หนึ่งติดมาด้วยนะคะคือเทพีดิสคอเดียนะคะ เป็นเทพีแห่งความขัดแย้งนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เลือกกองที่2เนี่ยคือมองว่านะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคุณเนี่ยอาจจะ มีใครบางคนรู้สึก ไม่ชอบนะคะอาจจะรู้สึกอิจฉานะคะ หรือมองอีกในหนึ่งก็ได้ว่าภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่2เนี่ยเป็นคนที่ คุยสนุกนะคะแบบว่าคุยเรื่องอาจจะคุยเรื่องไร้สาระนะคะเรื่องแบบ สนุกสนานเหมือนกับ Three of Cups อย่างนี้ก็ได้นะคะสามารถมองได้2แบบนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะคนที่เลือกกองที่2สำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่3นะคะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ ใบแรกนะคะได้เบอร์ 21 The World นะคะเป็นความสุขความสมบูรณ์นะคะ ใบที่2ได้ Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะเป็นรูปคู่สมรสนะคะในพิธีมงคลนั่นเองนะคะ ใบที่3นะคะได้ Queen of Pentacles เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ กำลังนั่งตรวจ เขาเรียกไม่นั่งตรวจนะคะกำลังเดินตรวจกิจการการงานการค้าขายนะคะแล้วก็ถือเหรียญในมือนะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือก กองที่3นะคะดูเป็นคนที่ ผ่านนะคะการพยายามนะคะการตั้งใจทำสิ่งต่างๆจน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ จนมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ดูเป็นคนที่มีความ ฉลาดนะคะมีความสุขุมดูเป็นคนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ ในบางคนเนี่ยก็ดูเป็นคนที่ มีความสามารถนะคะ ในการต่างประเทศนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ดูภาพลักษณ์ดูเป็นคนที่มีโอกาสได้เดินทางนะคะไปต่างประเทศนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะในประเทศบ่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ ได้ไพ่เป็นรูปแม่ชีนะคะกำลัง วิ่งหนีออกจากป่าช้านะคะด้วยความกลัวนะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะของคนที่เลือกกองที่3เนี่ยดูเป็นคนที่ มีความกลัวในสิ่งที่ ควบคุมไม่ได้หรือเกิดปัจจัยภายนอก เรียกอะไรนะคะเป็นเหมือนกับเรื่องที่เหนือการควบคุมนะคะ เป็นคนที่รู้สึกกลัวอะไรที่ควบคุมไม่ได้อะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เป็นด้านลบนะคะจะมีความกลัวว่าจะมีเรื่องที่มันแบบเซอร์ไพรส์ในด้านลบนะคะ หรือในบางคนนะคะภาพลักษณ์ก็คือดูเป็นคนที่กลัวผีนะคะ กลัวความมืดนะคะ ต่อมานะคะ ได้ gender นะคะในรูปเนี่ยเป็น พิธีทางยุโรปตะวันออกนะคะในวันอีสเตอร์นะคะที่ เด็กผู้ชายนะคะเขาก็จะถือกิ่งไม้ที่มาทำพิธีเหมือนกับตีก้นตีขาผู้หญิงนะคะแล้วผู้หญิงก็จะให้ไข่ผู้ชายไปนะคะเป็นเหมือนกับ มีความเชื่อว่าถ้าเกิดมีพิธีนี้จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ซึ่งความเชื่อนี้ในสมัยปัจจุบันก็มีทั้งคนเห็นด้วยกับคนไม่เห็นด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่3เนี่ย จะเป็นคนที่ มีความหนักแน่นนะคะคือ เป็นคนที่รู้ว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมโดยที่ไม่ได้ฟังคำคนอื่นจนไขว้เขวนะคะ ถ้าคนที่เลือกกองที่3ตัวอย่างนะคะสมมุติว่าคนที่เลือกกองที่3รู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันไม่ได้แย่นะคะก็ถ้ามีคนมาพูดว่ามันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะคนที่เลือกกองที่3เนี่ยถ้าวิเคราะห์แล้วมันโอเคคนที่เลือกกองที่3ก็จะสนุกสนานไปกับสิ่งนั้นนะคะโดยที่ว่ามีความหนักแน่นนะคะไม่สนใจ การวิพากษ์วิจารณ์ที่บางครั้งอาจจะ ไม่ อาจจะไม่ได้ สมเหตุสมผลสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เลือกกองที่3เนี่ยภาพลักษณ์จะดูเป็นคนที่ ค่อนข้างมีเหตุผลนะคะรู้จัก วิเคราะห์นะคะแล้วก็มีความหนักแน่นในเหตุผลของตนแล้วก็รู้จักสนุกกับการใช้ชีวิตนะคะในเรื่องที่ตนเองวิเคราะห์แล้วว่าโอเคนะคะ ต่อมานะคะได้ไพ่เบอร์14โฟกัสนะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะดูเป็นคนที่ เวลาทำอะไรแล้วนะคะจะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะไม่วอกแวกนะคะมีความหนักแน่นไม่โลเลนะคะไม่ มีตัวเลือกใหม่เข้ามานะคะถ้าวิเคราะห์แล้วว่าตัวเลือกเนี้ยมันโอเคจะไม่วอกแวกแล้วนะคะจะมุ่งไปที่สิ่งนั้นนะคะหรือว่ามีคนมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ในระหว่างทางเนี่ยคนที่เลือกกองที่3เนี่ยจะดูเป็นคนที่ ไม่สนใจนะคะเพราะว่าหนักแน่นวิเคราะห์มาแล้วว่าทางเลือกนี้ดีนะคะก็จะมุ่งไปเลย ต่อมานะคะได้เบอร์28 Victory นะคะชัยชนะนะคะเป็นรูปผู้หญิงนะคะที่ ได้รับมงกุฎแห่งชัยชนะนะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลเนี่ยดูเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมาได้ไพ่ Weaving นะคะ การถักทอนะคะ โดยน้องแมวเนี่ยยืนนิ่งๆนะคะให้น้องแมงมุมสองน้องแมงมุมเนี่ยชักใยนะคะที่หูแล้วก็ที่หางนะคะ โดยที่ไม่รู้สึกว่ารำคาญหรือว่ารู้สึกว่าจะต้องขจัดใยแมงมุมออกไปนะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลของคนที่เลือกกองที่3เนี่ย ดูเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะคะถ้า อะไรช่วยได้นะคะดูเป็นคนที่ถ้าอะไรช่วยได้พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะดูเป็นคนที่ไม่ใช่ ขจัดเขาเรียกนะคะไป มือไม่พายมันดูไม่ใช่คนที่เป็นเอามือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะคะถ้าอะไรช่วยเหลือได้นะคะคนที่เลือกกองที่3พร้อมที่จะช่วยนะคะถ้าดูแล้วไม่เดือดร้อนช่วยแล้วไม่เดือดร้อนนะคะก็ยินดีที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ต่อมานะคะ ได้ ไพ่ Saturn ดาวเสาร์นะคะ Discipline นะคะเป็นความอดทนความมีระเบียบวินัยนะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลก็ดูเป็นคนที่มีความ อดทนมีความระเบียบวินัยนะคะ มีความ มุ่งมั่นนะคะในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ดูเป็นคนที่ มี ความเชี่ยวชาญนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย ต้องใช้ความอดทนในการทำสิ่งต่างๆนะคะดังนั้นจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ทำให้มีความเชี่ยวชาญ นะคะแล้วก็ดูเป็นคนที่มีรากนอกจากเชี่ยวชาญแล้วยังสร้างรากฐานที่มั่นคงด้วยดังนั้นภาพลักษณ์เนี่ยจะดูเป็นคนที่ มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ดูเป็นคนที่ มีการสร้างรากฐานที่มั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็ ดาวเสาร์เนี่ยมีเรื่องเล่าว่ามีการสร้างมาจากเสือ10ตัวนะคะดังนั้นภาพลักษณ์อีกด้านหนึ่งของคน ที่เลือกกองที่3เนี่ยดูเป็นคนที่ค่อนข้างดุนะคะค่อนข้างมีมาตรฐาน นะคะทำอะไรก็คือจะมีระเบียบแบบแผนนะคะ ต่อมานะคะ ภาพลักษณ์ทางโซเชียลได้เบอร์15นะคะดู สำหรับบางคนนะคะคนที่เลือกกองที่3ก็ดูปากจัดนะคะเพราะว่าอาจจะ มีในเรื่องของการมีระเบียบวินัยนะคะในการที่จะมุ่งมั่นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะก็อาจจะมีการดุนะคะ ต่อมา ภาพลักษณ์ทางโซเชียลนะคะได้เทพีลียานะคะเป็นรูปเทพีที่ค่อนข้างดุนะคะก็คือถือดาบนะคะข้างหนึ่งมือถือดาบข้างหนึ่งมืออีกข้างหนึ่งนี่ถือหัวศัตรูนะคะภาพลักษณ์ทางโซเชียลเนี่ยดูเป็นคนที่ น่าเกรงขามนะคะสามารถปกป้องตัวเองได้นะคะ ศัตรูเนี่ยก็ค่อนข้างยำเกรงนะคะดูเป็นคนมีบารมีนะคะ ก็ ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3เท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ